คอลลาเจนในค่ำคืนนี้เป็นคอลลาเจนที่ลูกค้าพึงพอใจและรู้จักกูหาปัก หากรรไกร คอลลาเจนตัวนี้ลูกค้าน่าจะรู้จักดีอยู่แล้วเนาะสำหรับตัวคอลลาเจนตัวนี้ มีโปรแถมแก้วด้วยนะ มีขายที่เพียงร้านตัวขายถูกเท่านั้นจ้ะ มาจ้ะ มาจ้ะลูกนาหนูนาค่ะ ขอน้ำเนี่ยจ้าน้ำแข็งหน้าไปใส่ละเอาอย่างเก่าก็ว่าต้องเอาออกหรอกเดี๋ยวเขากับว่าจะสปอนเซอร์เฮา มึงเป็นไหนสมควรเอามันออกไปอินหนูนะนี่ ลูกค้าขาลำดับต่อไปตัวนี้เป็นคอลลาเจน คอลลาเจนตัวนี้นำเข้าจากประเทศฝรั่งเศสนะ เป็นคอลลาเจนเปปไทด์ ได้มีโอกาสตอนแรกเป็นลูกค้าผู้บริโภค วันนี้เป็นนักรีวิว ลูกค้าสั่งซื้อด้านล่างเลยนะ หนูปักหมุดให้พี่หน่อย ปักหมุดตลอด ปักหมุดตลอดทั้งค่ำคืนเลย สลับไปกับโปรโมชั่นเลยวันนี้ อันนี้มีโอกาสได้กินคอลลาเจนตัวนี้แม่งผิวโคตรลื่น หลักๆของมันนะลูกค้าไม่คาวนี่ คอลลาเจนตัวนี้นะคะ ลูกค้านำเข้าจากประเทศฝรั่งเศส ช่วยผิวลื่น ใสไว ลดสิว ลดฝ้า รอยคล้ำนะคะ ช่วยบำรุงเล็บ บำรุงผม บำรุงผิว ปังไม่ปังใหม่ดาวิกาเป็นพรีเซนเตอร์อะ ปังไม่ปังคุณใหม่ดาวิกาเป็นพรีเซนเตอร์ลูกค้า ก็อยากให้ทุกคนได้ลองคอลลาเจนโดยปกติแล้วอะลูกค้า เวลาเราชงดื่มมันจะคาวติดคาวหน่อยๆ ตัวนี้เหมือนอารมณ์เรากินน้ำผลไม้อะ1กล่องมี7ซองนะ ขออนุญาตขึ้นโปรหน่อยค่ะ ลูกค้าสามารถสั่งซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะคะ หรือไม่ลูกค้าก็ add ไลน์แอดของเจ้าของแบรนด์ไปได้เลย